หัวข้อที่ 2 ก็เป็นเรื่องของLocal Success Story นะครับ ก็จะนำเสนอโดยอาจารย์ปาริชาต ตันสุวรรณนะครับ ท่านก็อยู่ที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเริ่มซูมได้เลยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ เรียนท่านอาจารย์คณะกรรมการผู้จัดงาน แล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ดิฉันปริชาติตันสุวรรณ จากโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ เขตสุขภาพที่ 8 ก็เป็นเลขาเขตสุขภาพที่ 8 นะคะ ก็ขออนุญาตมาเป็น ตัวแทนนะคะ ในเรื่องของ Storytelling ในเรื่องของการ implement sepsis management ในเขต 8 นะคะ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ก็ ต้องขอบอกว่าเป็นตัวแทนในการที่มา พูดหรือว่าบรรยายในวันนี้นะคะ ขอสไลด์ต่อไปเลยนะคะ ก็ ในเขตสุขภาพที่ 8 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 จังหวัด นะคะ ก็อุดรธานีก็เป็นจังหวัดที่เป็น focal point นะคะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ ก็เป็น focal point ที่ได้มีการพัฒนา สไลด์ที่มีรูปแผนที่ของเขต 8 ค่ะ ค่ะ เราก็เป็น ศูนย์กลาง center นะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลอุดรนี่เป็นโรงพยาบาล ขนาดใหญ่ เป็นโรงพยาบาลเลเวล ถ้าสมัยก่อนก็เรียกว่า A นะคะ แล้วก็มีสกลนครอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เราเป็นโรงพยาบาล A แห่งแรกนะคะ ซึ่งก่อนการพัฒนาในเรื่องของ Service Plan Sepsis เนี่ย เรามีประเด็นที่เป็น Pain Point ของเราก็คือมีเคสที่ Refer in Sepsis เข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ ยังไม่มีโปรโตคอลในการจัดการเรื่องของ sepsis เพราะฉะนั้น sepsis ก็จะถูกส่งเข้ามาโรงพยาบาลอุดร แล้วก็ไม่ได้รับการจัดการที่เหมาะสม ก็จะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต จุดเปลี่ยนนะคะของการพัฒนาสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ก็คือในเรื่องของจากประเด็นที่เป็นปัญหานะคะ pain point ของเราก็เป็นโอกาสพัฒนาเป็น opportunity ในการพัฒนา ก็คือ ก่อนหน้าที่เราจะพัฒนาอย่างจริงจังนะคะ ก่อนที่จะมี Service Plan Sepsis โรงพยาบาลอุดรธานีก็ จะประเมิน Re-accredit นะคะ ก็โรงพยาบาลอุดรนี้ขาด license ก็เลยปี 53 แล้วก็พบว่าสรพ.ก็มาเยี่ยมสำรวจเรานะคะ ก็พบว่าเรามีประเด็นในเรื่องของการเสียชีวิตจาก sepsis เนี่ย เป็นอันดับที่1นะคะ ก็ติดต่อกัน 3 ปีเลยนะคะ 3 ปีซ้อนก็ได้มาวิเคราะห์ปัญหาในบริบทว่าเกิดจากอะไร ขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ก็ ไทม์ไลน์ของการพัฒนาของเรานะคะ ก็พบว่าการเสียชีวิตของ sepsis ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีโปรโตคอลในการจัดการเราก็เริ่ม ตอนนั้นสมัยนั้นเป็นท่านอดีตผอ.นะคะ อาจารย์ฤทัยเนี่ยเป็นผู้ช่วยด้านพัฒนาคุณภาพก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาประกอบด้วย ทุกแผนกนะคะ med ศัลย์ สู ortho นะคะ ก็มาพัฒนาแล้วก็จัดทำ CPG แล้วก็พัฒนาเรื่องของ HR พัฒนา competency ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาล แล้วก็จัดระบบ Fast Track Sepsis เรียกว่า Fast Track Sepsis UD นะคะ ก็คืออุดรธานี Hospital เริ่มตอนปี 54 นะคะ ก็มีการพัฒนาแล้วก็เชื่อมโยงไปที่โรงพยาบาลชุมชนทั้ง 20 แห่งก็คือมีเป้าหมายเดียวกันก็คือใช้ KPI ในเรื่องของการเข้าถึงนะคะ ก็มีจัดระบบ Fast Track ทุกที่ ERนะคะ ให้เปรียบเสมือนว่าทุก ER คือ ER โรงพยาบาลอุดรธานี ก็ให้มี CPG ก็คือเป็น Six Bundle นะคะ ในการตั้งแต่ Resuscitate ให้ Antibiotic Take Hemoculture แล้วก็ดูแลคนไข้ ถ้า ภาวะ septic shock มี organ failure ก็ถึง refer มานะคะ ก็มีการพัฒนาอย่างจริงจังเริ่มมาตั้งแต่ปี 54 นะคะ พอปี 55 นะคะ เราก็จะมีในเรื่องของ referral system implement sepsis guideline โดยใช้ protocol driven นะคะ ก็เราเป็น focal point ในการพัฒนาในเขตสุขภาพที่ 8 ทั้ง 7 จังหวัด ก่อนหน้านั้น เราก็ไป จัดทีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขต ที่ 8 ทุกจังหวัด อุดร สกล หนองบัวลำพู บึงกาฬนะคะ หนองคาย ทุกจังหวัดเราจะมี Sepsis Manager ซึ่งประกอบด้วยแพทย์พยาบาล ทั้งทีมโรงพยาบาลและทีมสสจ เราไปดูงานที่พุทธชินราชพิษณุโลกนะคะ ก็ได้ไปเรียนรู้กับทางอาจารย์รัฐภูมินะคะ ก็ไปดู แล้วก็มาจัดทำโปรโตคอลนะคะ ให้เป็นโปรโตคอลของ R8 นะคะ ทุกโรงพยาบาลใน 88 แห่ง ของเขต 8 เนี่ย ให้ทำ Six Bundle เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ Six Building Block ในการพัฒนาเป็นกรอบนะคะ ก็ตัวดิฉันเองก็จะเป็นในเรื่องของ Manager ในการ จัดการนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คอย Monitoring นะคะ แล้วก็ Evaluation นะคะ ก็มีการปรับปรุง CPG มีการใช้ guideline ของ Sepsis นะคะ แล้วก็มีการ implement SOS score ในการ monitoring คนไข้ตั้งแต่การสกรีน ตั้งแต่ primary นะคะ จนถึงในโรงพยาบาลนะคะ มีการติดตามเยี่ยมทั้ง 7 จังหวัดนะคะ ตั้งแต่ปี 55 จนถึงปี 57 นะคะ ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ พอช่วงปี 58 เนี่ย เราก็ในเรื่องของ บุคลากรของเรานะคะ เรามีการพัฒนาในเรื่องของหลักสูตรพยาบาลวิกฤตนะคะ ซึ่งเป็นเขตเดียวนะคะ ซึ่งร่วมกับวิทยาลัยพยาบาลอุดรธานีนะคะ ก็เปิดหลักสูตรพยาบาลเฉพาะทางที่ ในหลักสูตรของพยาบาลวิกฤตนะคะก็มาที่อุดรธานีนะคะโดยทุกจังหวัดนะคะก็ส่งพยาบาลนี้เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้แล้วก็มีการขยาย node sepsis แล้วก็ขยาย ICU นะคะเป็นในจังหวัดอุดรธานีเราวาง node sepsis ไว้4มุมเมืองนะคะแล้วก็ในแต่ละจังหวัดนะคะก็จะมีโรงพยาบาลที่เป็น node นะคะมีการ implement แล้วก็ขยาย ICU ทุกโรงพยาบาลในโรงพยาบาลเองเนี่ยเราก็จะมี sepsis zone หรือ sepsis corner นะคะ เป็นในการจัดการดูแลผู้ป่วยเพราะว่าประเด็นปัญหาของเราก็คือ ICU มีไม่เพียงพอนะคะก็นอกจากขยาย node sepsis แล้วเราก็ยังมีในเรื่องของ implement เรื่องของ sepsis zoning นะคะ หลังจากนั้นนะคะถ้าของอุดรเองเนี่ย ในปี 61 นะคะเราก็มีเรื่องของการทำ Smart ER นะคะก็คือเรามีโปรแกรมของ Smart ER นี้พอเราวัด Vital Sign คำนวณ SOS Score แล้วก็จะมีระบบ alarm เตือนว่า คนไข้เนี้ยต้องได้รับ antibiotic ไม่เกิน1ชั่วโมงก็จะเด้งขึ้นมาตัวแดงๆนะคะทำให้เราเนี่ยคนไข้ของเรานี้การันตี 100% ว่าเราได้รับ antibiotic ในเวลาที่เหมาะสมไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะเราปรับในเรื่องของการจัดอัตรากำลังที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่า sepsis เนี่ยส่วนหนึ่งที่ refer มาในโรงพยาบาลจังหวัดจะอยู่ที่ล็อกกลางนะคะก็จะพบว่าคนไข้นี่ได้รับการดูแลที่ไม่เหมาะสมเพราะว่า ICU เรามีค่อนข้างจำกัดแล้วก็มาปรับให้เป็น semi ICU นะคะแล้วก็ขยายเป็น semi ICU แล้วก็เพิ่มอัตรากำลังให้เป็นพยาบาลเนี่ยในพยาบาล ในผู้ป่วยหนักในวอร์ดสามัญนี่เป็น1:3นะคะแล้วก็มี staff ที่จบวิกฤตนี้ดูแลด้วยนะคะ แล้วทุกสมัยของผู้อำนวยการนี้ก็จะกำหนดเป็นประเด็นยุทธศาสตร์นะคะไม่ว่าทั้งในโรงพยาบาลจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุดรหรือว่าใน จังหวัดที่ตรวจราชการนะคะทุกจังหวัดก็จะเป็นในเรื่องของเป็นเข็มมุ่งแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญในการตรวจราชการนะคะอันนี้พูดถึงในเรื่องของ pain point นะคะแล้วก็มาเป็นไทม์ไลน์ของการพัฒนานะคะ ก็สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ก็ใน process ของการพัฒนานะคะเราก็มีการ กระบวนการดูแลผู้ป่วยเนี่ยเป็นในเรื่องของ pre-hospital นะคะตั้งแต่เรื่อง primary care นะคะในเรื่องของการจัดการผู้ป่วยนะคะ primary care ก็ในเรื่องของintervention ของการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะคะแล้วก็มีการ implement ในเรื่องของ early warning sign หรือ SOS score นะคะในกลุ่ม primary care ก็คือรพสตทุกแห่งนะคะแล้วก็ถ้ามีคนไข้ ลักษณะว่าเป็น sepsis หรือ septic shock เนี่ยก็จะรีบ refer ส่งมาในโรงพยาบาลจังหวัดนะคะ ก็เราจะเห็นว่า process กระบวนการพัฒนาเราจะแบ่งเป็น pre hospital แล้วก็ in hospital แล้วก็ inter hospital เพราะฉะนั้น CPG ที่เป็น guideline ต่างๆนะคะ ก็ต้องสามารถใช้เป็น CPG เดียวทั้งโรงพยาบาลนะคะ คือในโรงพยาบาลในเขตสุขภาพที่ 8 เนี่ยคือจังหวัดอุดรธานีโรงพยาบาลอุดรธานีเนี่ยเป็น CPG ที่เป็น CPG ใช้ร่วมกันในทุกแผนกนะคะ ส่วนในจังหวัดอื่นในบางจังหวัดนี้อาจจะยังไม่ทั้งหมดนะคะ แต่ก็ทุกจังหวัดก็มีการพัฒนาแล้วก็มีแนวทางปฏิบัติร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น Med ศัลย์ ortho หรือสูนะคะ ก็ Inter Hospital แล้วก็ In Hospital ในหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลแล้วเราก็มีระบบในเรื่องของ refer back กลับไปนะคะ แล้วก็มี COC system นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของการติดตามเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ ก็เป็นการพัฒนาร่วมกัน ในเรื่องของตั้งแต่ pre hospital inter hospital แล้วก็ network นะคะ ในแนวคิดของเขตสุขภาพที่ 8 สไลด์ต่อไปเลยค่ะ เรามีแนวคิดเป็น one region one system นะคะ ในโรงพยาบาลเขตสุขภาพที่ 8 เนี่ย ทุกโรงพยาบาลต้องเข้าใจบริบทในการจัดการ sepsis ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ primary care secondary care นะคะ แล้วก็ tertiary care ซึ่งตอนนี้เราปรับเลเวลเป็นสอดคล้องไปตามของกระทรวงสาธารณสุขก็คือ SAP นะคะ แล้วก็โรงพยาบาลที่เป็น standard เนี่ยหรือ S เนี่ยต้องสามารถจัดการ sepsis ได้ แล้วเราก็มีการมอนิเตอร์ในเรื่องของ Rapid Response Team ในโรงพยาบาลแรกๆเนี้ยเราโฟกัสไปที่โรงพยาบาลระดับ A นะคะ แต่ตอนนี้ทางกระทรวงให้เรามีการขยายมาถึงในโรงพยาบาลในเลเวล S+ ด้วยนะคะ ก็มีการติดตามนะคะว่าแต่ละที่เนี่ยมีการจัดตั้ง Rapid Response Team นะคะในการดูแลผู้ป่วย ในเรื่องของกรณีที่ในเรื่องของกลัวการทรุดลงขณะนอนโรงพยาบาลนะคะ ในโรงพยาบาลทุกจังหวัดของเขตสุขภาพที่ 8 เนี่ยเรามีการจัดตั้งแล้วก็มีการฟังก์ชันในระบบ Rapid Response Team นะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 50% นะคะของทั้งเขตนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเป็น outcome นะคะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ outcome ที่ผ่านมานะคะ อันนี้ของโรงพยาบาลอุดรธานีเองนะคะ เมื่อเทียบของ ในเรื่องของ Control Chart ที่เป็นเทียบเคียงของ KPI ที่เป็นทิปนะคะ ก็จะพบว่าโรงพยาบาลอุดรนี่ก็มี ความก้าวหน้าของการพัฒนานะคะ ในการ จัดการในเรื่องของ sepsis แล้วก็พบว่าในเรื่องของตัวชี้วัดของเรานี้ต่ำกว่าค่าเป้าหมายนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ HDC นะคะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ก็จะพบว่าในเขตสุขภาพที่ 8 เนี่ย ก็จะพบว่าเรามี KPI นี้ต่ำกว่าค่าเป้าหมายนะคะ ก็ อยู่ที่ปีนี้นะคะ ข้อมูลวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ ก็พบว่าในเขต 8 เนี่ยก็ไม่เกินค่าเป้าหมายนะคะ ถ้าจำแนกรายจังหวัดก็จะมีบางจังหวัดนะคะ ก็มีเกินเป้าหมายก็ต้องไปโฟกัสว่าประเด็นปัญหานี้อยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งก็ได้ติดตามเยี่ยมไปแล้วนะคะ เบื้องต้นก็ พอจะพบสาเหตุอยู่ค่ะ ก็คงจะต้องมีการบริหารจัดการต่อไปค่ะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ก็ตัวเองก็เป็นพยาบาลนะคะ ก็เป็นในเรื่องของ Sepsis Nurse Case Manager นะคะ ก็มีหน้าที่นะคะ ตั้งแต่ได้รับผิดชอบหน้าที่นี้ก็จะมีในเรื่องของการ situation analysis ใน 7 จังหวัดนะคะ ว่าประเด็นปัญหาหรือว่าสถานการณ์เนี่ยในเรื่องของ sepsis เนี่ย เราต้องมาวิเคราะห์ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เครื่องมืออุปกรณ์หรือคนนะคะ ก็เพื่อทำให้เกิดโอกาสพัฒนา ก็มีการ จัดทำแผนนะคะ ก็ System Design นะคะ ในเรื่องของบทบาทของแต่ละพื้นที่นะคะ ในเขต 8 ของเราว่าในการจัดการเรื่องของ sepsis แบ่งเป็นว่า primary care ทำหน้าที่อะไร secondary care tertiary care ทำยังไงบ้าง เพื่อให้เกิดเป็น R8 Sepsis Model ในการพัฒนาระบบนะคะ มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ และนอกจากนั้นเนี่ยเรามีการสร้างทีมนะคะ ในแต่ละจังหวัดนะคะ ก็จะมีทีมของ sepsis นะคะ ก็จะมีหัวหน้าทีมก็ประกอบไปด้วยประธานนะคะ เรามีตั้งแต่ Service Plan Sepsis ผ่านมานี้เราก็มีประธานมาแล้ว 5 ท่านนะคะ แต่เลขาก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะคะ ซึ่งจะเกษียณอายุปีนี้นะคะ ก็คงเป็นเลขาท่านใหม่นะคะ ก็หน้าที่ของเราก็มีการ coordinate แล้วก็ collaborate แพทย์นะคะ ทุกสาขาให้มาทำงานร่วมกันพยาบาลเภสัชกรเจ้าหน้าที่แลบเอ็กซเรย์นะคะ เพื่อให้เกิด implement ให้การจัดการให้ลื่นไหลนะคะไม่ให้สะดุดนะคะ มีหน้าที่ในการจัดเวทีนะคะ ชื่นชมในการสร้างเสริมผลงานนะคะ สนับสนุนเป็น educator นะคะ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือ monitoring นะคะ ในภาพทั้งโรงพยาบาลและภาพระดับเขตนะคะ ในการนิเทศติดตาม เราก็จะเห็นว่า Service Plan Sepsis ตอนนี้เนี่ยอาจจะเหมือนกับจะเข้าสู่งานประจำแล้วนะคะ ในเรื่องของ Sepsis Team นะคะ ในอดีตสู่ปัจจุ ถึงปัจจุบันนะคะ เมื่อก่อนนี้เราก็จะพบว่าต่างคนต่างทำนะคะ ก็แนวปฏิบัติก็ไม่เป็นแนวทางเดียวกันขาดการเชื่อมโยง ในปัจจุบันเราก็พบว่าเรามีการพัฒนามาอย่างยาวนาน ก็ทำให้มีการใช้ CPG ที่เป็นแนวทางปฏิบัติเดียวกันนะคะ มีการทำงานแบบ multidisciplinary team ก็เหมือนเราวิ่งผลัดนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ วิ่งไม้ผลัดไม่ให้สะดุดนะคะ จนถึงสุดท้ายนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาโฟกัสอยู่ที่ Rapid Response Team นะคะ ซึ่งบางโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆ ก็มีการจัดตั้งทีม ในโรงพยาบาลอุดรเอง ตอนนี้เรามีการ implement Rapid Response Team อยู่ที่แผนกอายุรกรรมนะคะ ซึ่งเรายังไม่ทั้งหมดทั้งโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งเราพบว่าในการทำ Rapid Response Team เนี่ยก็ ทำให้อัตราการเสียชีวิตคนไข้นี้ลดลงนะคะ มีการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ มีการ coaching มีการเขาเรียกว่าเป็น learning นะคะ learning ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือพยาบาลที่มีความสามารถที่เป็นพยาบาลที่จบพยาบาลวิกฤตมาเป็นทีมในการ Rapid Response Team ที่ออกมา อย่างอุดรเราเนี่ยมีพยาบาลที่จบวิกฤต แล้วก็เขาก็จะลาวนะคะลาวตอนเช้าก่อนหน้าที่จะจัดตั้งทีมเนี่ย เราก็จะพบว่าปัญหาในเรื่องคนไข้ที่หลุดนะคะ ส่วนใหญ่นี่จะมีปัญหาก็คนไข้ที่เป็นเวรดึก ก็จะพบว่าหลุดมาไม่ได้รับการรายงานก็จะมีอัตราเสียชีวิต หรือว่าไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสม มันจะมีprolonged shock พอมี Rapid Response Team ก็จะมี ทีมที่ประกอบด้วยแพทย์ที่เป็น Critical Care แล้วก็พยาบาลวิกฤต ในการร่วมราวนะคะ แล้วก็เป็นการเหมือนพี่สอนน้องหรือว่ามีการจัดการที่เหมาะสม แต่ว่าจะต้องมีแพทย์เจ้าของไข้ร่วมดูแลด้วยนะคะ ก็พบว่าประเด็นตรงนี้ทำให้อัตราการตายเราลดลงมากนะคะ สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้แล้วก็การทำ sepsis เนี่ยใน จะถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆที่จะทำต่อไปนะคะ ก็คิดว่า sepsis เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรถ้ามันเป็นในเรื่องของ Avenger นี่ก็จะเป็นว่ามันเป็น Infinity Agenda ซึ่งคงไม่มีวันหมดไปตราบใดที่เรายังอยู่ในประเทศที่เป็นโลกเขตร้อนนะคะ เราก็พบว่าประเด็นปัญหาของเรานี่คงไม่หมดสิ้นไป ก็คงต้อง พัฒนาต่อไปนะคะทำต่อไปนะคะ ส่วนในเรื่องของ Key Success Factor ก็คิดว่าในเรื่องของเป็น Sepsis Management Team ไม่ว่าจะเป็นทีมที่เป็นทั้งแพทย์นะคะ ที่เป็นแพทย์ที่ประกอบด้วยประธาน เป็น ID เป็น Critical Care เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนนะคะ ในการที่เป็นไม่ว่าจะเป็น med ทางศัลย์ทางสู ทาง ortho อะไรนะคะ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการที่จะเป็น leader ในการที่จะนำพานำทีมนะคะ สู่ในเรื่องของการจัดการนะคะที่เหมาะสมนะคะ อีกอันนึงที่อยากจะคิดว่าเป็น Key Success Factor ก็คือ Network แล้วก็ทีมนะคะ เรามีการเรียนรู้นะคะ มี Network นะคะ สร้าง Network ในการทำงานนะคะ ทุกๆที่ทุกๆโรงพยาบาลก็คือทีมเดียวกันนะคะ หรือเราเรียนรู้จากเขตสุขภาพอื่น แล้วก็ถือว่าเราเป็นทีมเดียวกันนะคะ เราได้ไปเรียนรู้จากเขตสุขภาพ ของอาจารย์รัฐภูมิเนี่ยน่าจะเป็นเขต2นะคะ กับคุณนาตยานะคะ เราก็เรียนรู้จากท่านแล้วเราก็มาขยายนะคะ มา copy and development มาเป็นของเขตสุขภาพที่ 8 นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มีการพัฒนา เรามีการสนับสนุนจากผู้บริหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ตรวจราชการ ท่านนายแพทย์สสจ ท่านผู้บริหาร ท่านผอ.นะคะ ก็ทำให้เรามีทีมนะคะ มีการจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ เรื่อง คนเงินของต่างๆได้รับการสนับสนุนซึ่งทำให้ Service Plan ของเราเนี่ย sepsis นี่มีความเข้มแข็งนะคะก็ทุกที่นะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมชนต่างๆก็มีการพัฒนาร่วมกันนะคะไม่มีใครทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะก็คิดว่าในเรื่องของการจัดการ sepsis เนี่ยเรามีการแข่งกันปฏิบัตินะคะแข่งกันทำงานก็จะเห็นว่าใน ทุกจังหวัดนะคะก็จะมีการแข่งกันทำงานแข่งกันในเรื่องของการจัดการขยาย ICU นะคะในเขต8นะคะโรงพยาบาลตั้งแต่ระดับ โรงพยาบาลเล็กๆหรือโรงพยาบาลจังหวัดนะคะก็จะเห็นว่าเรามีการร่วมมือร่วมไม้กันนะคะเหมือน เรามีการต่อจิ๊กซอว์นะคะค่ะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะก็ในเรื่องของ sepsis เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในการทำงานต่างๆเนี่ยก็น่าจะดุเดือดนะคะถ้าพูดไปแล้วนะคะแต่ละคนคงทำงานแบบไม่ยั้งมือนะคะก็เหมือนนะคะ ถ้าทำงานแบบธรรมดาโลกไม่จำนะคะก็ต้องทำงาน ให้แบบสุดๆไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็คิดว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณนะคะในเรื่องของ Service Plan หรือว่าการพัฒนาต่างๆหรือว่าการได้รับโอกาสจากผู้บริหารซึ่งทำให้ตัวดิฉันเองหรือว่าทีมเนี่ยมีสิ่งที่ได้รับการเรียนรู้ซึ่งระหว่างทางอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือความสวยงาม ในการที่ได้ รับ โอกาสในการทำงานค่ะก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวเล็กๆนะคะของโรงพยาบาลอุดรซึ่งเป็น Focal Point ในการพัฒนาในเขตสุขภาพที่8นะคะก็สำหรับโมเดลในการ ทำงานนะคะก็คงจะ คิดว่า สิ่งที่ เป็นสิ่งที่เราจะลงใจนะคะก็คือ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะซึ่งเป็น เรียกว่าอะไรเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงานนะคะซึ่งจากอดีตสู่ปัจจุบันนะคะ อย่างน้อยนะคะภายใต้ไฮเทคโนโลยีนะคะก็ขอให้ เราเนี่ยมี empathy ต่อคนไข้แล้วก็ทีมทำงานด้วยนะคะ สำหรับของบทบาทของพยาบาลผู้เป็น coordinator หรือว่า nurse case manager ก็ขอขอบคุณนะคะในทีมที่ได้ มีโอกาสได้มีการทำงานร่วมกันค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ